ฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครู Trust ณภัทรนันทนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากจะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน คุณผู้ฟังเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกจำได้ หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างในชีวิตไหมคะ การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้นะคะก็อาจจะหมายถึงการเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางกายภาพอย่างพอเราโตขึ้นเราสูงขึ้นใช่ไหมคะ แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็ยังรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางทัศนคติ ความคิด หรือว่าวิธีคิดที่เปลี่ยนไปเมื่อการเวลาผ่านไป หรือเวลาที่เราเริ่มโตขึ้นนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับบางคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับ episode ในวันนี้ค่ะ เราจะมาย้อนพูดถึงเหตุการณ์เหล่านั้นกันค่ะว่า เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างให้กับเราในวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คำศัพท์ในวันนี้กันก่อนเลยนะคะคำแรกค่ะคือคำว่า attitude attitude แปลว่า ทัศนคติค่ะ decision decision แปลว่า การตัดสินใจค่ะ encourage encourage แปลว่าการให้กำลังใจนะคะ หรือว่าส่งเสริมให้คนใดคนหนึ่งหรือคนที่เราพูดด้วยเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำอะไร หรือที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะคือคำว่า experience experience แปลว่าประสบการณ์ค่ะ faint taste faint taste แปลว่าเบาบางหรือเลือนลางนะคะคำนี้ค่ะคำว่า faint นะคะ ถ้าเป็นคำว่า faint เฉยๆ เราจะคุ้นชินกับ faint ที่แปลว่าเป็นลมใช่ไหมคะ แต่ว่า faint taste เวลาเราพูดอธิบายถึงลักษณะของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็อาจจะหมายถึงลักษณะของการเบาบางหรือสิ่งที่มันแบบมีน้ำหนักน้อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น faint taste idea นะคะ ก็อาจจะหมายถึงไอเดียที่แบบมันไม่ค่อยมีอ่ะ เพราะว่ามันเบาบางมากนะคะ เป็นต้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้ใหม่ๆที่คุณผู้ฟังสามารถนำคำนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ครูขอแอบสะกดให้นิดนึงละกันเนาะเผื่อใครจำไม่ได้ว่าคำว่า faint นะคะ สะกดว่ายังไง แต่คำนี้นะคะเป็นทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ faint taste สะกดได้ว่า F A I N T E S T faintest แปลว่าเบาบางเลือนลางนะคะ หรือว่ามีน้ำหนักน้อย หมายถึงความหมายที่ให้น้ำหนักน้อยนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะคือคำว่า responsibility responsibility แปลว่าความรับผิดชอบค่ะ คำต่อมาค่ะ dropped out dropped out แปลว่าเลิก ล้มเลิก หรือว่ายกเลิกค่ะ คำต่อมาค่ะ คือคำว่า split split แปลว่า แยกนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะ คือคำว่า different different แปลว่า แตกต่างค่ะ difficult difficult แปลว่า ยากค่ะ easier easier แปลว่า ง่ายขึ้น และอีกหนึ่งคำนะคะ คำสุดท้ายคือคำว่า grateful grateful แปลว่าความรู้สึกขอบคุณนะคะ หรือว่าความรู้สึกปิติ เช่นเวลาที่มีคนช่วยเหลือเรา เวลาที่เราเดือดร้อนนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกปลื้มปิตินะคะ ที่มีคนช่วยเหลือเรา คำนี้คุณผู้ฟังก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือฉันรู้สึก grateful I am grateful ก็คือรู้สึกดีใจที่แบบมีคนช่วยทำอะไรให้เรา เราก็สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกโดยใช้คำนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับ structure หรือว่า grammar ของเราในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เราเคยประสบพบเจอมาในอดีต แล้วอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนทัศนคติ หรือว่าอาจจะทำให้เรามีบุคลิก หรือว่าเป็นคนแบบนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น grammar ในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำว่า used to used to หรือแปลว่าเคยนะคะ หรือว่าเคยทำนั่นเอง คำว่า used to นะคะ นอกจากคำคำนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีคำอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกันแต่ความหมายอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็คือ get used to get used to และอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือ be used to be used to ทั้ง 3 คำนี้คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะคะ ในชีวิตประจำวันกันมาก่อนบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะยังงงๆสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว 3 คำนี้หรือว่า 3 ตัวอย่างนี้นะคะ เขาจริงๆแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันไหม หรือว่าใช้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันใน episode นี้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ used to ก่อนนะคะคำว่า used to นะคะ ถ้าแปลตรงๆเป็นภาษาไทยก็จะหมายถึงสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญณปัจจุบันนี้เราไม่ทำแล้ว อันนี้สำคัญมาก เป็น keyword ที่สำคัญ used to หมายถึงเคยทำ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ structure การใช้ used to ค่ะ used to ก็เป็น verb นั่นเองนะคะ structure ก็คือ subject บวก used to แล้วจึงบวกด้วย infinitive หรือว่า verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ used to นะคะ หมายถึงการที่เราเคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นประจำในอดีต แต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เราไม่ทำแล้วนะคะ ส่วนมากเวลาที่เราใช้คำนี้ในประโยคค่ะ เราก็อาจจะมีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่า เพราะอะไรเราถึงไม่ทำแล้ว หรือว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แทนด้วยก็ได้นะคะ เป็นส่วนขยาย เป็นการขยายความว่า เอ๊ะทำไมเราเคยทำแบบนี้ แล้วตอนนี้เราไม่ทำแบบนี้แล้วก็ได้ด้วยนะคะ มาดูรูปแบบตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรก We used to live in Bangkok when I was a child. We used to live in Bangkok when I was a child. แปลว่าพวกเรานะคะเคยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพตอนที่ยังเป็นเด็กนั่นเองค่ะ We used to live in Bangkok แปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่กรุงเทพ แต่ตอนนี้ทำไมคะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะอยู่ที่อื่น แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแล้วนั่นเองนะคะ ประโยคถัดมาค่ะ I used to care what people thought about me, but not anymore. I used to care what people thought about me, but not anymore. ฉันเคยสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะคะ ก็ I used to care นะคะ what people thought about me. Used to care ก็คือฉันเนี่ยเคยแคร์นะคะ หรือว่าเคยสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา แต่ทำไมคะ ส่วนขยายก็บอกว่า but not anymore ก็คือแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะคะ ปล่อยมันไปไม่ต้องคิดดีกว่านะคะ ประโยคนี้ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะคะ เป็นประโยคที่น่าสนใจค่ะ ข้อสังเกตที่น่าสนใจที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องแอบจำไว้นิดนึงสำหรับการใช้ used to นะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราแปลความหมายตรงๆ ความหมายของคำว่า used to เนี่ยจะตรงกับคำว่าเคยในภาษาไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้ used to นะคะ มันจะต้องไม่ใช้กับสิ่งที่เราแบบเคยทำผ่านๆ ปกติแล้วนะคะคำว่า used to เราจะใช้กับสิ่งที่เราเคยทำสิ่งนั้นเป็นประจำ ซ้ำๆในอดีตจนเป็นนิสัย อันนี้พอจะกระจ่างขึ้นไหมคะ ก็คือเราอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างแต่ว่าไม่บ่อย อันนี้ถ้าเราใช้ used to ความหมายมันก็อาจจะไม่ตรงนัก แต่ว่าถ้าเราเคยทำอะไรซ้ำๆเป็นกิจวัตร เป็น นิสัยในอดีต แต่ตอนนี้เราไม่ทำแล้วนะคะ ก็คือต้องทำในห้วงหรือช่วงระยะเวลาหนึ่งพอสมควร จึงจะสามารถใช้กริยา used to ในการอธิบายได้นะคะอ่ะต่อกันค่ะคำว่า used to นะคะ ถ้าเป็นในรูปของประโยคปฏิเสธ เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะสำหรับประโยคปฏิเสธที่ใช้ used to เนี่ย เราสามารถใช้ได้ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกค่ะ structure นะคะ ก็คือ subject บวก did not หรือว่า didn't รูปย่อนะคะ แล้วจึงตามด้วย used to ข้อสังเกตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ used to เราจะต้องตัด d ออกในรูปประโยคบอกเล่าส่วนใหญ่ used to นะคะ เราจะต้องเติม d หลังคำว่า use ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องอดีตเป็นเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนะคะ ตรงตัว เพราะฉะนั้นในรูปประโยคบอกเล่าเนี่ย ก็จะต้องเติม d ที่ use เสมอ แต่ทีนี้พอเป็นประโยคปฏิเสธ เรานำ verb to do นะคะมาช่วยทำให้มันเป็นประโยคปฏิเสธ ก็คือความเป็นปฏิเสธมันอยู่ใน did not อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัด d ทิ้งใน used to นะคะในรูปประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะอ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นนะคะคือ subject บวก didn't หรือ did not นั่นเองนะคะ แล้วจึงตามด้วย used to ที่ไม่มีตัว d แล้วจึงตามด้วย verb ช่องที่ 1 หรือว่าส่วนต่อขยายอื่น ๆ ของรูปประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I didn't use to drink soda in the morning. I didn't use to drink soda in the morning. ฉันไม่เคยดื่มน้ำอัดลมในตอนเช้าเป็นต้นนะคะ หรือรูปแบบที่ 2 ค่ะ เวลาที่จะทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ ก็สามารถทำได้โดยมี structure ดังนี้ค่ะ subject บวก use not to แต่ use ตรงนี้เราเติม d อย่าลืมนะคะ เนื่องจากว่ายังคงเป็นประโยครูปอดีตอยู่นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้นำ verb to do เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นจะต้องเติม d ที่ use ด้วยนะคะ แล้วจึงบวก verb infinitive ช่องที่ 1 หรือว่าส่วนขยายอื่น ๆ ของรูปประโยคค่ะ ทวน structure กันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ subject บวก use not to แล้วบวกด้วย verb ช่องที่ 1 หรือส่วนต่อขยายอื่น ๆ ของรูปประโยคค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ I used not to eat vegetable when I was young. I used not to eat vegetables when I was young. แปลว่าฉันเนี่ยไม่เคยกินผักเลยตอนที่ฉันเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่นะคะ ไม่ชอบกินผักเลยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การที่จะทำ used to ในรูปของประโยคคำถามนะคะ อย่างที่ครูได้อธิบายในตอนต้นเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยทำ แต่ตอนนี้เราไม่ทำแล้ว เพราะฉะนั้นในตัวของมันเองมันเป็นรูปอดีตอยู่แล้วค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปฏิเสธ หรือว่ารูปแบบของประโยคคำถาม ทั้งสองอย่างนี้ก็มักจะต้องทำให้เป็น past tense อยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นการทำให้เป็นประโยคคำถามของ used to ค่ะ สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะคะในการที่จะทำให้ประโยคคำถามของเราสมบูรณ์ ก็คือการนำเอา verb to do ในรูปอดีตมาช่วยให้เป็นประโยคคำถามนั่นเอง ซึ่งในที่นี้รูปอดีตของ verb to do นะคะก็คือ did นั่นเองค่ะ structure นะคะก็เริ่มต้นที่ขึ้นต้นประโยคด้วย did นะคะ หรือว่าจะเริ่มถามแบบประโยคปฏิเสธก็ได้ใช้ได้ทั้ง did หรือว่า didn't ในการขึ้นต้นได้เลยนะคะ ตามด้วย subject ค่ะ แล้วจึงตามด้วย used to ในรูปแบบ infinitive ก็คือไม่เติมอะไรเลยที่ use นะคะ แล้วจึงตามด้วย verb infinitive หรือส่วนต่อขยายอื่นๆ นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Did you used to live around here? Did you used to live around here? คุณเคยอาศัยอยู่แถวนี้หรือเปล่า อีกหนึ่งประโยคนะคะ Did he used to work in the office very late at night? Did he used to work in the office very late at night? เขาทำงานในออฟฟิศตอนดึกๆเป็นประจำหรือเปล่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ used to นะคะ แบบคร่าวๆ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะพอเห็นภาพกันบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ อย่างที่สัญญาไว้ในข้างต้น มันจะมี verb อีก 2 ตัวนะคะ ที่เรามักจะได้ยินเหมือนกัน มีคำว่า used to เหมือนกัน แต่เราไม่แน่ใจว่าความหมายมันเหมือนกันไหม หรือว่าวิธีใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ อันแรกค่ะก็คือ get used to get used to ก็คือมีคำว่า get เติมเข้ามาด้วยนะคะ used to ในที่นี้ก็ยังคงอยู่ในรูปของอดีต อย่าลืมเติม d ที่ use ด้วยนะคะ ความหมายของ get used to ค่ะ แปลตรงๆ จะแปลว่าความเคยชิน หรือว่าการที่เราเคยชินกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งความหมายก็คือเวลาที่เรากำลังจะคุ้นหรือว่าเรากำลังจะชินกับอะไรบางอย่างนะคะ คือยังอยู่ในช่วงระหว่างของเอ๊ะอยู่แบบระหว่างปรับตัวว่าจะชินหรือจะไม่ชินกับอะไรบางอย่าง แบบเนี้ยเราสามารถใช้รูปกริยาของ get used to ได้นะคะ structure ค่ะ ก็ขึ้นต้นประโยคนะคะ ก็เป็น subject นะคะ ประธานขึ้นก่อน ตามด้วย get used to มาเขาเป็นแพ็กเกจคุณผู้ฟังต้องเอามาด้วยกันนะคะ get used to ตามด้วย verb ing ค่ะ หรือว่า noun หรือว่า noun phrase ก็ได้ แล้วก็ตามด้วยส่วนต่อขยายอื่นๆของรูปประโยคนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I got used to getting up early in the morning. I got used to getting up early in the morning. ฉันเคยชินกับการตื่นเช้านั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ How long does it take to get used to a new job? How long does it take to get used to a new job? จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะปรับตัวเข้ากับงานใหม่นั่นเองนะคะ How long does it take to get used to a new job? นานแค่ไหนถึงจะชินกับงานใหม่นั่นเองนะคะสรุปง่ายๆก็คือ get used to เราจะใช้กับสิ่งที่เราพยายามจะปรับตัวให้ชินนั่นเองนะคะ ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมีอยู่นั่นเองนะคะ จะแตกต่างจาก used to เฉยๆ ตรงที่ used to เนี่ยเป็นความเคยชินที่เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เป็นนิสัยของเราในอดีตนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเราไม่ทำแบบนั้นแล้ว เราถึงจะใช้ used to นะคะ แต่ว่าอะไรที่เราพยายามจะคุ้นชินกับมัน หรือว่าปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง หรือว่าปรับตัวกับมัน เราจะใช้ get used to นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งอันนะคะก็คือ be used to be คืออะไร be ก็มาจาก verb to be นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟัง be used to เหมือนเดิม use เติม d ด้วยนะคะ อยู่ในรูปอดีตเสมอ อันนี้จะแปลว่าเคยชินแล้วนะคะ be used to เนี่ยค่ะ เราใช้เพื่อที่จะบอกว่าเราคุ้นเคย หรือว่าเคยชินกับอะไรบางอย่าง เพราะเราได้ทำอย่างนั้นมานานเป็นประจำแล้วนะคะ เราถึงคุ้นชินหรือเคยชินกับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการพูดถึงกิจวัตรอะไรที่เราทำซ้ำๆเป็นประจำเหมือนเป็นกิจวัตรนั่นเองนะคะสำหรับ be used to ค่ะ structure นะคะ ก็คือ subject ตามด้วย verb to be อย่างที่ครูบอก be มันย่อมาจาก verb to be นั่นเองนะคะ verb to be มีอะไรบ้างนะคะ ทวนแบบ quick quick แบบไวๆนะคะ ก็ is am are นั่นเอง ถ้าเป็นรูปอดีตก็คือ was กับ were นั่นเองนะคะ แล้วจึงตามด้วย used to ค่ะ จากนั้นจึงตามด้วย verb ing หรือว่า noun นะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น I am used to getting up at 5 a.m. I am used to getting up at 5 a.m. ฉันเคยชินกับการตื่นนอนตอนตีห้าใครเป็นคนตื่นเช้าบ้างคะ ประโยคนี้นำไปใช้ได้เลยค่ะ I am used to getting up at 5 a.m. นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งค่ะ I don't want to have a boyfriend. I am used to living alone. I don't want to have a boyfriend. I am used to living alone. ประโยคนี้ว่ายังไงบ้างคะ ฉันเนี่ยไม่อยากมีแฟนหรอก เพราะว่าฉันคุ้นชินกับการอยู่คนเดียว บางทีอยู่คนเดียวก็แฮปปี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง อ่ะ ต่อกันเลยค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะของ be used to นิดนึงค่ะ ก็คือ be not used to นั่นเองเติม not ไปหนึ่งตัวนะคะ ก็จะให้ความหมายว่าไม่ชิน หรือยังไม่คุ้นเคยกับ บางสิ่งบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคปฏิเสธของ be used to ค่ะ I am not used to the British accent. I am not used to the British accent. ฉันไม่ชินกับสำเนียงภาษาอังกฤษแบบ British หรือว่าคนอังกฤษนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ She isn't used to going to work by BTS. She isn't used to going to work by BTS. เธอเนี่ยนะคะไม่คุ้นชินกับการไปทำงานโดยใช้รถไฟฟ้า BTS นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ มี useful expressions กับ sentences ค่ะ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้นะคะ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ถ้าให้ครูนึกถึงก็จริงๆมีหลากหลายเหตุการณ์เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ครูได้ไปเรียนในต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พบปะเจอผู้คนใหม่ๆ ก็เลยทำให้ครูเป็นครูทุกวันนี้นี่แหละ <laughs> ก็คือสามารถที่จะสื่อสารโดยการใช้ภาษาอังกฤษก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในชีวิตนะคะ รวมไปถึงก็เป็นคนที่เปิดกว้างในการที่จะพบผู้คนใหม่ๆ เป็นคนปรับตัวง่าย อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่คุณผู้ฟังลองนึกว่าเอ๊ะมีตรงไหนในชีวิตของเราบ้างในที่ผ่านมาเนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ หรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนวิธีคิด หรือว่าทัศนคติต่างๆ ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ แบบนี้ค่ะเหตุการณ์แบบนี้ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า a life changing event. A life changing event นะคะ แปลว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของเรานั่นเองค่ะ อันนี้เป็น expressions ที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น When I was 16, I went to the US to study abroad. It was a life-changing event. แปลว่าตอนที่ฉันอายุ 16 เนี่ยนะคะ ฉันได้เดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลยนั่นเองค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ It can make an enormous difference. It can make an enormous difference นะคะ enormous คำนี้ถ้าใครเคยฟังใน episode ที่ผ่านๆมาน่าจะพอจำกันได้ enormous นะคะ แปลว่ายิ่งใหญ่มหาศาลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ It can make an enormous difference จะแปลว่านะคะ สิ่งนี้เป็นเหตุการณ์ที่สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ในวงเล็บมหาศาล ก็คืออย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้คืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณผู้ฟังมีความรู้สึกว่าช่วงนี้แบบทำงานหนักทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะจนแบบวันดีคืนดีเราป่วยล้มไปเลยทำให้ทำไมคะเหตุการณ์นั้นก็เป็น a life changing event เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะทำไมคะดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะตัวอย่างประโยคในภาษาอังกฤษแบบนี้เราสามารถพูดได้ว่า Because I was super sick after working too much, then I decided to take care of myself more. Just bit by bit, it can make an enormous difference. ประโยคนี้ <laughs> ยาวนิดนึงนะคะก็เพราะว่าเนื่องจากว่าฉันเนี่ยป่วยมากเลยนะคะsuper sick แล้วก็ทำไมคะเกิดจากการที่ทำงานมากใช่ไหมคะฉันก็เลยตัดสินใจที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็ถัดจากอันนั้นนะคะมีส่วนขยายนิดนึงก็คือ just bit by bit นะคะเป็นเหมือนสำนวนค่ะแปลว่าเริ่มจากการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆ bit by bit มันจะหมายถึงเล็กๆน้อยๆนะคะ It can make an enormous difference ก็คือแค่การเริ่มต้นนะคะปรับเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลแล้วนะคะ enormous difference นั่นเองค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ Things can never go back to how they were. Things can never go back to how they were. ประโยคนี้แปลว่านะคะสิ่งต่างๆที่เราประสบอยู่ในขณะนี้มันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นประโยค hurt hurt อันนึงเนาะแต่อันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง hurt ก็ได้อาจจะเป็นแบบลักษณะนิสัยบางอย่างที่เราอาจจะดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วเราจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะ อันนี้เหล่านี้ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจนะคะที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดู conversation กันบ้างนะคะว่า conversation ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะมีอะไรบ้างค่ะมาเริ่มต้นกันที่ตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ Hi Jane, long time no see. How's everything? I'm good. You? How have you been? I'm okay. Me and my husband just had a baby girl. Oh my, congratulations. I guess you must be very busy. Indeed. When you have a baby, your priorities suddenly change. I am used to getting up every 3 hours now. It's a whole new way of life.
I can't imagine, but I'm sure it will get easier. สำหรับบทสนทนานี้นะคะก็ A กับ B แล้วกันเนาะแต่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเจนผ่านไปแล้ว เจนนะคะก็เขาไปเจอเพื่อนใช่ไหมคะบังเอิญเจอกัน แล้วก็เขาก็บอกว่าถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางเจนเนี่ยก็บอกว่าอ๋อฉันกับสามีเพิ่งจะได้ลูกสาวนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อดีใจด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อนก็บอกว่าโอ้ฉันเนี่ยเดาว่าเธอจะต้องยุ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็บอกว่า indeed ก็คือแบบแน่ยุ่งมากๆเลยนะคะ When you have a baby, your priorities suddenly change. ก็คือเวลาที่เรามีลูกเนี่ยความสำคัญลำดับความสำคัญในชีวิตของเรามันก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ I am used to getting up every 3 hours now. เขาบอกว่าไงคะ ฉันเนี่ยคุ้นชินใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มที่จะชินกับการที่จะต้องตื่นทุกๆ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ It's a whole new way of life ก็คือเป็นการเขาเรียกอะไรคะ วิถีชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ เพราะช่วงนี้ยุ่งจากการมีน้องนั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า I can imagine ฉันก็พอที่จะเขาเรียกอะไรเดาได้นะคะ หรือพอที่จะจินตนาการได้ว่าเพื่อนจะต้องยุ่งมากจริงๆ แต่ว่าก็ให้กำลังใจนะคะ เพื่อนก็บอกว่า but I'm sure it will get easier ก็หวังว่ามันจะง่ายขึ้น ฉันแน่ใจว่ามันจะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งกันค่ะคุณผู้ฟัง บทสนทนาถัดมานะคะ Hi Gemma, I didn't expect to see you here. Hey Linda, I used to live around here. Just dropped by to see the old neighborhood. I see. Well, glad to see you. Me too. What did you get up to this day? Not much. I just dropped out from my cooking school. Oh, how come? I'm too busy at work and that maybe cooking is too difficult for me. I see. It's better to do what you like. บทสนทนานี้นะคะก็เป็นเพื่อนสองคนเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอีกแล้วนะคะ ก็เพื่อนก็ถามว่าเออทำไมมาทำอะไรแถวนี้นะคะ เขาก็บอกว่า I used to live around here ก็แปลว่าฉันเคยอาศัยอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ทำไมคะ ไม่อยู่แล้วเนาะก็ just drop by to see the old neighborhood แค่แวะมาดูย่านเก่าที่เคยอยู่เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าถามสารทุกข์สุขดิบกันทั่วไปว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า I just drop out from my cooking school. Drop out นะคะ ก็เพิ่งจะทำไมคะ เลิกเรียนทำอาหารไปแล้วนะคะ เพื่อนก็ถามว่า how come? How come นะคะ มีความหมายตรงกับคำว่า why เออทำไมล่ะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า I am too busy at work that maybe cooking is too difficult for me. ก็บอกว่าตอนนี้ทำงานยุ่งมากเลย แล้วก็หลังจากที่ไปลองเรียนทำอาหารมาแล้ว ก็ค้นพบว่ามันไม่น่าจะใช่สำหรับฉันนะคะ ก็มันยากมากเลย too difficult นะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่า I see, it's better to do what you like. ก็คือเข้าใจแหละดีกว่าที่เราทำได้ทำอะไรที่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็ drop out ไปไม่ต้องทำนะคะ เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะจะได้หยิบจับเอาประโยคนะคะ หรือว่า grammar ต่างๆ ไปใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไป การเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้เราพบกับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตก็ได้ด้วยค่ะ And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Hello English สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำในทุกๆ episode สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครู Trust ณภัทรนันทนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากจะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียน